ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมดครับวันนี้ครับ มาครับวันนี้วันที่14พฤษภาคมวันเสาร์ครับ65ครับวันนี้ครับ เมื่อนี้ผมกติมาหาเพ่งเจริญการช่างครับ2022ล่าสุดครับวันนี้ครับ เพิ่นออกมาเลย 2-3 เดือนเองครับนี่นะครับ เพ่งเจริญการช่างเพิ่นมาจากอำเภอ บัวเชษครับจังหวัดสุรินทร์ครับนี่แหละครับ เจ้าของรถเพิ่นก็คือ เจนางครับเจนางมาจากอำเภอบัวเชษครับนี่แหละครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับ พูดอีกคันหนึ่งครับเบาไก่ครับ เบาไก่บ้านดอนแดงครับหุ่นขั้นหุ่นคูบตา รถเกี่ยวข้าวขนาดจิ๋วครับคูบตาของเบาไก่บ้านดอนแดงครับ มาครับวันนี้มาเบิ่งเพ่งเจริญการช่างก่อนครับวันนี้ครับ เพิ่นมาเกี่ยวข้าวหน้าปัง ปี65พี่ครับอยู่ทางพี่ทางบุ้งบ้านดอนแดงพี่ครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับ ครับไปสิไปติดต่อมันก็ไปได้เลยครับรถเพิ่นจอดอยู่ทางพูนครับบ้านเขือง เลยห่านมองไฟไปครับอยู่ขวามือครับ ครับนี่แหละครับเพ่ง เจริญการช่างครับ นี่แหละครับ2022 นิ้ว270 เทอร์โบ J5 ครับเครื่องยนต์ J5 ครับ ของเจนางเพิ่นมาจากอำเภอบัวเขตจังหวัดสุรินทร์ครับ สำหรับถังเข่าเพิ่นกะ2 ตันกับอีก500ครับ 2,500 กิโลกรัมครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ำนี่เด้อครับและกดกระดิ่งน้ำครับพี่น้องครับ มื้อนี้ออกมาหากินทางบุงพี่เด้อครับ มาหากินน้ำรถเกี่ยวเข่าพี่ครับเพราะว่าประเพณีบ่ทันมีครับ เดี๋ยวให้ประเพณีมีหลายๆก่อนครับก็สิไปหากินน้ำประเพณีต่อไปครับ นี่แหละครับคนอีสานลูกอีสาน บ่ได้รวยมาแต่เกิดครับ ก็ต้องไอ้ ฟันฝ่าอุปสรรคจังน้อยครับ ครับชมไปเรื่อยๆด้วยครับเพ่งเจริญการช่างครับ รถเจนางมาอยู่อำเภอบัวเชษครับจังหวัดสุรินทร์ครับ ใครสิไปติดต่อเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นพักอยู่พูนครับทั้งหานบังไฟบ้านเขืองครับ ตำบลบ้านเขืองอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับ อยู่ขวามือครับเลยหานบังไฟไปอยู่ขวามือล่ะ ฮะ ใช่ก็ ครับนี่แหละครับรถเพ่งเจริญการช่างนิ้ว270แรงมาด้วยครับ เทอร์โบ J5 ครับเครื่องยนต์ J5 ครับมื่อนี้วันที่14วันเสาร์พฤษภาคมปี65ครับ เมื่อนี้ผมก็นำเพ่งเจริญการช่างมาอยู่พี่ละครับอยู่ทางบุง บ้านดอนแดงพี่ละครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวนาปังปี65อยู่ครับ เนี่ยครับ นิ้ว270เทอร์โบ J5 ครับ สำหรับถังใส่เข่าเพิ่นก็